Best Practice ตามนโยบายรัฐบาล Thailand 4.0 และยุทธศาสตร์สำนักงานกศน.การพัฒนาหลักสูตรกระบวนการเรียนการสอน และการวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ที่ตอบสนองกับการเปลี่ยนแปลง และความต้องการของประชาชนชุมชนและสังคม ในรูปแบบที่หลากหลาย ให้กับประชาชนคิดเป็น วิเคราะห์ได้ ตัดสินใจภายใต้ฐานข้อมูลที่ถูกต้อง กศน.ตำบลท่าพุทราจึงได้พัฒนาโปรแกรม EDUNFE เป็นตัวช่วยในการเรียนรู้กับครูผู้สอน เพราะนักศึกษามีเวลาพบกลุ่มกับครูผู้สอนน้อยมาก เพียงเทอมละ 18 ครั้ง รวมทั้งนักศึกษามีภาระแต่ละห้วงเวลาที่แตกต่างกันไป จึงอาจจะไม่เข้าใจบทเรียนในห้องเรียน หรือการพบกลุ่มในแต่ละครั้งได้อย่างเต็มที่ กศน.ตำบลท่าพุทราจึงได้จัดทำระบบ eduv4.nfekpp.com โดยระบบจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน 1. ระบบช่วยเหลือผู้เรียนออนไลน์ 2. ระบบช่วยเหลือครูผู้สอนออนไลน์ ทั้ง 2 ระบบนี้รองรับการใช้งานแบบสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิด แบบเรียนออนไลน์ ช่วยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้รายวิชาที่ลงทะเบียนเรียน ผ่านทางระบบประกอบไปด้วย หนังสือเรียน ใบงาน ใบความรู้ คลิปการสอน และแบบทดสอบเก็บคะแนนกลางภาคเรียน ตรวจสอบผลการเรียนออนไลน์ ช่วยให้ผู้เรียนเข้าถึงข้อมูลของผู้เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา และช่วยในการตรวจผลการเรียนในแต่ละภาคเรียนที่ผ่านมา อีกทั้งยังช่วยตรวจสอบหน่วยกิจกรรมกพช.เพื่อวางแผนก่อนการจบการศึกษา ตารางสอบออนไลน์ ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียน สามารถวางแผนในการเดินทางมาสอบแต่ละรายวิชาที่ลงทะเบียนเรียนล่วงหน้าได้ ระบบช่วยเหลือครูผู้สอน ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับครูผู้สอน ในการตรวจสอบรายชื่อผู้เรียนที่ลงทะเบียนเรียน ทั้งหมดของตนเองในแต่ละภาคเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา อีกทั้งยังรองรับสมาร์ทโฟน ทั้งระบบ Android และ iOS แบบบันทึกคะแนนออนไลน์ ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับครูผู้สอน ในการพิมพ์แบบบันทึกผลคะแนน แต่ละรายวิชา แก้ปัญหาผู้เรียนตกหล่นในแต่ละรายวิชาที่ลงทะเบียนเรียนในแต่ละภาคเรียน